ครับ ท่านจอดรถขวางทางควายไปอาบน้ำ กรรมนี้จะทำให้ท่านเกิดมาชาติหน้าเป็นโรคเรื้อนได้ รบกวนท่านไปย้ายควายรถท่านด้วย
เพชรสยามนะครับ
ใจร้อนครับไปย้ายรถท่านด้วยนะพี่น้องจากยโสธร ผมรู้ว่าท่านอาจจะอยู่แถวนี้ครับตอนนี้ท่านจอดรถขวาง ทางควายไปอาบน้ำนะครับอ่ะต่อนะเพื่อน
ค่ะพ่อที่เขาได้สูญเสียค่ะเราเลยมาถามตัวเองว่าเรายอมรับความสูญเสียตรงนั้นได้ไหมหนึ่งแน่นอนแหละเรื่องของจิตใจสองเรื่องของมูลค่าที่เราได้สูญเสียไป และที่พูดเมื่อกี้คือว่า ก็เลยว่า ไอการเลี้ยงควายงามค่ะมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เราเกิดรายได้ทุกวัน เรามองเปรียบเทียบกับการที่
ครับ
เราไป เห็น
เดี๋ยวครับสวัสดีครับ
ครอบครัวที่เขาเลี้ยงวัวนมอะค่ะ
ครับ
เขาเลี้ยงวัวแล้วเขาได้เงินทุกวันเราก็เลยอยากว่าเราเลี้ยงควายยังไงเราจะได้เงินทุกวันเหมือนเขา
แล้ว
ตรงนี้คือเป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์รถอีกครั้งคันเมื่อกี้เลยนะคะก็บอกว่าขอให้รีบๆนิดนึงนะคะ
กวางเพชร ครับผม
9898ยโสธรค่ะ
รีบๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกับอันนี้ได้รูปแน่นอนตั้งวันที่ไหน ขออนุญาต ที่เคยถ่ายได้ส่งให้บ้างนะ